พระกังขาเรวตเถระ พระอรหันต์ผู้ชำนาญทางด้านฌานสมาบัติ เรื่องของการเข้าฌานออกฌานถ้าจะให้เข้าออกได้อย่างว่องไว ก็ต้องอาศัยความชำนาญจากการฝึก ในสมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์รูปหนึ่งซึ่งเก่งทางด้านนี้มากท่านมิได้ชำนาญหรือเชี่ยวชาญเฉพาะฌานสมาบัติของพระสาวกเท่านั้น แม้แต่ฌานสมาบัติอันเป็นพุทธวิสัยท่านก็มีความชำนาญไม่แพ้กัน จนถึงขนาดพระพุทธองค์ทรงยกย่องให้เป็นเอตทัคคะยอดเยี่ยมกว่าภิกษุทั้งหลายทางด้านการเจริญฌาน พระกังขาเรวตะเถระแต่เดิมชื่อเรวตะเป็นลูกเศรษฐีในกรุงสาวัตถีอัธยาศัยของท่านก่อนที่จะเข้ามาบวชท่านเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก่อน แต่การเลื่อมใสของท่านแปลกกว่าคนอื่นๆคือคนอื่นเขาต้องเข้าวัดฟังธรรมเสียก่อนจึงเลื่อมใสแต่สำหรับท่านเรวตะแล้วทั้งที่ไม่เคยเข้าวัดไม่เคยฟังธรรม แต่ก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ซึ่งก็อาจจะเกิดจากอุปนิสัยเก่าในการก่อนหนุนส่งมา วันหนึ่งที่วัดเชตวันหลังจากที่พระภิกษุฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว มหาชนก็ได้พากันหลั่งไหลไปฟังธรรมซึ่งในจำนวนนั้นท่านเรวตะก็ได้มากับเขาด้วย การมาวัดฟังธรรมในครั้งนั้นถือได้ว่าเป็นครั้งแรกสำหรับท่านเรวตะ เมื่อไปถึงวัดเชตวันท่านก็ไปนั่งอยู่ปลายแถวไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้เนื่องจากเกรงว่าจะไปทับที่ของคนเก่าเข้า จึงนั่งเสียห่างไกล แล้วคอยตั้งใจฟังธรรมด้วยใจจดใจจ่อจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ ตามธรรมดาก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงแสดงธรรม พระองค์จะทรงตรวจดูอัธยาศัยของผู้ฟังเสียก่อนว่า ควรจะแสดงธรรมเรื่องอะไรจึงจะถูกกับจริตนิสัยและได้ประโยชน์กับผู้ฟังแต่ถ้าในกรณีคนที่มีวาสนาบารมีจะได้บรรลุธรรม มานั่งฟังธรรมอยู่ด้วยพระองค์ก็มักจะแสดงอนุปุพพิกถาให้ฟัง ซึ่งอนุปุพพิกถาที่ว่านี้ก็ได้แก่การแสดงธรรมไปตามลำดับโดยนับตั้งแต่พรรณนาเรื่องของทานทานกถาเป็นอันดับแรก แล้วพรรณนาเรื่องของศีลศีลกถาเป็นอันดับที่สอง ต่อจากนั้นก็พรรณนาเรื่องของสวรรค์สัคคกถา คือความสุขที่พรั่งพร้อมไปด้วยกามคุณารมณ์อันประณีต อันเกิดจากผลที่ตนได้ให้ทานและรักษาศีลเอาไว้ ต่อด้วยการพรรณนาโทษของกาม กามาทินวกถา และจบลงด้วยการพรรณนาอานิสงส์แห่งการออกจากกามหรือการออกบวช เนกขัมมานิสังสกถา สำหรับเหตุผลที่ได้แสดงอนุปุพพิกถานี้ก็เพื่อเป็นการจูงใจให้ใฝ่ในกุศลขั้นต้นกล่าวคือการให้ทานอันเป็นการซักฟอกจิตใจให้จางคลายจากความตระหนี่และความโลภ นอกจากนั้นก็สอนให้ปิดกั้นอบายให้กับตัวเองด้วยการรักษาศีล เมื่อเราได้สั่งสมการให้ทานและรักษาศีลจนมีกำลังแก่กล้าก็ย่อมเป็นเหตุนำพาให้ไปเกิดบนสวรรค์ได้ แต่สวรรค์นั้นถึงแม้ว่าจะเพียบพร้อมไปด้วยกามคุณารมณ์อันประณีตเพียงไรก็ตาม แต่ก็ยังได้ชื่อว่าไม่เที่ยงอยู่ดี และนอกจากนี้หากใครไปหลงไหลในกามคุณเหล่านั้นเข้า เมื่อกามคุณเหล่านั้นต้องแปรปรวนไปก็ย่อมทำให้เป็นทุกข์ด้วยเหตุนี้กามจึงได้ชื่อว่ามีโทษ ในเมื่อรู้ว่ากามนี้มีโทษการทำตนหมกมุ่นอยู่ในกามจึงไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แต่ประการใด ส่วนการปลีกตนออกจากกามโดยการออกบวชนั้นย่อมเป็นหนทางอันปลอดโปร่งที่จะปฏิบัติใจตนให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งมวลได้โดยสะดวก เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงอนุปุพพิกถาจบลงท่านเรวตะก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะบวชต่อมาก็ได้ทำการขอบวชในพระพุทธศาสนา หลังจากได้บวชแล้วก็ได้เรียนกรรมฐานตลอดจนวิธีเจริญฌานจากสำนักของพระพุทธองค์ ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อเรียนกรรมฐานและวิธีเจริญฌานแล้ว ท่านก็หลีกออกจากหมู่คณะไปกระทำความเพียร จนได้สำเร็จโลกิยฌานและโลกุตตรฌานโดยลำดับ ท่านเป็นผู้มีความชำนิชำนาญในเรื่องของฌานสมาบัติมาก และมักจะเจริญฌานอยู่เสมอๆเพราะการเจริญฌานหรือทรงจิตอยู่ในฌานนั้นเป็นการพักผ่อนแบบพระอริยะ คือพระอริยะท่านมักจะพักผ่อนกันด้วยวิธีนี้ผิดกับทางโลกซึ่งมักจะพักผ่อนกันด้วยวิธีเที่ยวเตร่ ซึ่งมันก็มีความสุขสนุกสนานตามประสาโลกอยู่หรอกแต่ถึงกระนั้นมันก็มีความเศร้าโศกแฝงเร้นอยู่อย่างเงียบๆทั้งนี้ก็เพราะความสุขแบบโลกโลกนั้นต้องอิงอาศัยปัจจัยภายนอกสุขจึงจะเกิดได้ แต่ถ้าปัจจัยภายนอกหมดไปความสุขนั้นก็จะเสื่อมสลายไปด้วย ฉะนั้นจึงเห็นได้ว่ามันเป็นความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาว สู้ความสุขอันเกิดจากความสงบไม่ได้ เพราะเป็นความสุขที่เยือกเย็นกว่าและประณีตกว่าหลายเท่าตัวนัก ผู้ที่ได้เคยสัมผัสเท่านั้นจึงจะบอกได้ว่าสุขจากความสงบนี้ดีอย่างไร แต่สำหรับท่านพระเรวตะแล้วท่านทราบดีท่านจึงมักจะพักผ่อนโดยการเข้าฌานสมาบัติอยู่เป็นประจำถึงแม้ว่าท่านจะบรรลุธรรมถึงขั้นเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม แต่ท่านก็ยังไม่ละทิ้งการเจริญฌานเพราะนั่นเป็นวิธีพักผ่อนของพระอริยะซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมา เมื่อพูดถึงการเจริญฌานหากจะไม่กล่าวถึงวิธีเจริญฌานเลยก็คงจะกระไรอยู่ ฉะนั้นจึงใคร่ขอนำหลักบางตอนเกี่ยวกับการเจริญฌานของท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาธาร ซึ่งท่านเคยเขียนเอาไว้มาใช้ประกอบเป็นความรู้และเป็นแนวทางไว้ณโอกาสนี้ด้วย โดยท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาธารได้กล่าวว่า วิธีการเจริญฌานซึ่งเป็นการอบรมจิตนั้นท่านมิได้จำกัดกาลเวลาและอิริยาบถคือให้ทำได้ทุกเมื่อและทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีวิธีการเฉพาะกาลและอิริยาบถอยู่ด้วย ซึ่งเราจะต้องศึกษาให้รู้ไว้เพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตามวิธีนั้นๆดังต่อไปนี้ ชีวิตของคนเราเนื่องอยู่กับเวลาคือชีวิตจะต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปทุกระยะวินาที สิ่งที่ผ่านมาสัมผัสเข้ากับตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเรานั้น ท่านเรียกว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่มีอยู่เต็มโลกและจะต้องประกอบกับชีวิตของเราเสมอไป เวลาที่สิ่งเหล่านี้ผ่านเข้ามาสัมผัสทวารคือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั่นแหละเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดถ้านายประตูคือสติเป็นผู้รอบคอบระมัดระวังดีก็ไม่เกิดโทษ แต่ถ้านายประตูเผลอไม่ระมัดระวังให้ดีก็เกิดโทษขึ้นได้ โทษที่เกิดขึ้นก็มีทั้งอย่างอ่อนๆและอย่างร้ายแรงทำให้จิตผู้เป็นเจ้าของเสียคุณภาพไป ถ้าอารมณ์ที่ผ่านมาสัมผัสเป็นสิ่งที่จะนำใจไปในทางบุญกุศล ย่อมทำให้ใจเกิดมีคุณภาพดีขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจึงกำหนดวิธีการเกี่ยวกับเวลาไว้ซึ่งมีทั้งวิธีการแก้วิธีการป้องกันและวิธีการส่งเสริม วิธีการแก้ประการที่หนึ่งให้รีบปฏิบัติการที่ตรงกันข้ามกับโทษนั้นทันที เช่นความกำหนัดเกิดขึ้นเพราะเห็นหรือนึกคิดถึงอารมณ์ที่สวยงามก็ให้รีบสลัดอารมณ์นั้นเสียแล้วคิดถึงสิ่งที่ไม่สวยไม่งามหรือรีบสงบให้ได้ถึงขั้นเอกคตาอารมณ์เป็นหนึ่งความกำหนัดก็จะสงบไปประการที่สองให้รีบเปลี่ยนอิริยาบถทันที เช่นนั่งอยู่เกิดอารมณ์ขุ่นหมองขึ้นในใจด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนหรือเดินเสียอารมณ์เช่นนั้นก็จะสงบไปประการที่สาม ให้รีบทำกิจอย่างใดอย่างหนึ่งในทันทีเช่นอยู่ว่างๆความรู้สึกฝ่ายต่ำเกิดขึ้น ก็พึงรีบทำกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเสียโดยใส่ใจอยู่กับกิจที่ทำนั้นความรู้สึกฝ่ายต่ำก็จะตกไปจากจิตทันที สำหรับวิธีการป้องกันให้สำรวมอินทรีย์หกอินทรีย์หกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ด้วยการทำสติควบคุมเสมอทุกขณะไปทำความรู้เท่าอารมณ์ให้ทันท่วงทีทำความอดทนต่ออารมณ์ที่สัมผัส ทำความภาคเพียรและกิเลสไว้ล่วงหน้าคือระวังอย่าให้กิเลสเกิดขึ้นครอบงำใจ และวิธีการส่งเสริมได้แก่หนึ่งให้รีบประคับประคองความรู้สึกฝ่ายสูงให้ดำเนินไปจนสุดกระแสของมัน ถ้าสามารถต่อกระแสความรู้สึกนั้นให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นได้ก็ให้รีบทำทันทีอย่าละโอกาส ประการที่สองให้รีบทำกิจตามความคิดฝ่ายสูงที่เกิดขึ้นนั้นให้สำเร็จไปโดยเร็วอย่ามัวผัดเวลาเพราะจิตเป็นธรรมชาติที่กลับกลอกไวอาจจะทิ้งความคิดที่ดีนั้นในภายหลังได้ ข้อ3ให้รีบทำความภาคเพียรอบรมจิตในเวลาที่จิตปลอดโปร่งจะได้ผลดีอย่างรวดเร็ว เพราะเวลาเช่นนั้นท่านว่าเป็นเวลาที่มารให้โอกาสถ้าปล่อยให้เวลาเช่นนั้นผ่านไปเปล่าๆจะเสียใจภายหลัง ข้อ4ให้รีบทำความภาคเพียรก้าวหน้าเรื่อยไปในเมื่อได้สมาธิขั้นต้นๆแล้วอย่าวางใจและทอดธุระเสียและพึงระมัดระวังอันตรายของสมาธิด้วย วิธีการอบรมจิตที่เกี่ยวกับอิริยาบถนี้แบ่งออกเป็น4อิริยาบถคือยืนเดินนั่งนอนโดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ วิธีที่หนึ่งยืนอบรมจิตมักใช้ปฏิบัติขั้นในระหว่างการเดินจงกรมเพื่อพักผ่อนร่างกายเป็นระยะระยะไป คือยืนพักขาข้างหนึ่งโดยผลัดเปลี่ยนกันไปในเมื่อขาหนึ่งเมื่อยก็เปลี่ยนพักอีกข้างหนึ่งโดยขณะที่ยืนนั้นก็ทำการอบรมจิตเรื่อยไป วิธีที่สองเดินจงกรมเท่าที่ปฏิบัติกันก็ให้เอามือทั้งสองกุมกันไว้ข้างหน้าปล่อยแขนลงตามสบายทอดสายตาลงต่ำมองประมาณชั่ววาหนึ่ง ทำสติสัมปชัญญะควบคุมจิตให้อยู่ในความสงบ แล้วก้าวเดินช้าๆไปจนสุดทางจงกรม แล้วหยุดยืนนิดหนึ่งจึงกลับหันหลังก้าวเดินมาสู่ที่ตั้งต้น ครั้นถึงที่ตั้งต้นก็หยุดยืนนิดหนึ่งแล้วกลับหลังหันก้าวเดินต่อไปอีกโดยทำนองนี้เรื่อยๆไป วิธีที่3นั่งเจริญฌานตั้งตัวให้ตรงอย่าให้เอนวางหน้าให้ตรงอย่าก้มอย่าเงยและอย่าเอียงวางมือบนตักเอามือขวาวางทับมือซ้ายพอให้หัวแม่มือจรดกันตั้งสติให้มั่น สำรวมจิตเข้ามาไว้ภายในแล้วบริกรรมกรรมฐานจนกว่าจิตจะสงบเป็นหนึ่งและมีปีติสุขเกิดขึ้นหล่อเลี้ยงจิตให้เกิดความชุ่มชื่นกายใจมีความสุขกายสบายจิตโปร่งใจขึ้นมากน้อยตามกำลังของความวิเวกและความสงบ พึงดำรงความรู้สึกเช่นนี้ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เมื่อเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วพึงค่อยๆถอยจิตออก เมื่อนึกขึ้นว่าจะออกเท่านั้นจิตก็จะเคลื่อนจากฐานทันที แล้วค่อยๆผ่อนความรู้สึกให้จางออกทีละน้อยทีละน้อย จนกลับมาสู่ความรู้สึกอย่างธรรมดา แล้วจึงพิจารณาสิ่งแวดล้อมในขณะนั้นจดจำเอาไว้เป็นบทเรียนสำหรับคราวหน้า และพิจารณาตรวจลักษณะองค์ฌานที่ปรากฏแก่จิตในคราวนั้นให้แจ่มใส แล้วจึงเคลื่อนไหวอิริยาบถต่อไป อย่าออกจากสมาธิโดยรีบร้อน จะทำให้ประสาทได้รับความกระเทือนแรงไปเหมือนตื่นนอนแล้วรีบลุกขึ้นอย่างตะลีตะลานย่อมไม่สบายฉะนั้น วิธีที่4คือการนอนเจริญฌานให้นอนในท่าที่สบายๆตามถนัดจะหลับตาหรือลืมตาก็ได้กำหนดใจอยู่ที่อารมณ์กรรมฐาน หรือเอาสติควบคุมใจให้สงบนิ่งอยู่เฉยๆก็ได้ สำหรับวิธีฝึกวสีเมื่อได้ทราบถึงวิธีเจริญฌานโดยอิริยาบถทั้งสี่เช่นนี้แล้ว ต่อไปก็จะได้กล่าวถึงวิธีเจริญฌานที่แท้จริงสืบไป เมื่อผู้ปฏิบัติทำการอบรมจิตมาจนถึงขั้นอัปปนาสมาธิแล้วก็ชื่อว่าเข้าขั้นของฌานแล้วในขั้นต่อไปก็มีแต่จะทำการเจริญฌานนั้นให้ช่ำชองยิ่งขึ้นโดยลำดับขั้นทั้งห้าดังต่อไปนี้ ขั้นนึกอารมณ์ ให้ฝึกหัดนึกอารมณ์ที่ใช้เป็นเครื่องอบรมจิตจนได้ฌานนั้นโดยช้าๆก่อน เหมือนเมื่อได้ครั้งแรกโดยต้องนึกคิดและอ่านอารมณ์ตั้งนานๆ ใจจึงจะเห็นเหตุผลและยังลงสู่ความสงบได้ แล้วค่อยหัดนึกอารมณ์นั้นให้ไวเข้าโดยลำดับลำดับจนสามารถพอจะนึกอารมณ์นั้นใจก็สงบทันทีเช่นนี้ชื่อว่ามีอำนาจในการนึกอารมณ์ที่ท่านเรียกว่าอาวัชนวสีคือชำนาญในการนึก ขั้นเข้าฌานให้ฝึกหัดเข้าฌานโดยวิธีเข้าช้าๆคือค่อยๆเคลื่อนความสงบของจิตใจไปสู่ความสงบยิ่งขึ้นอย่างเชื่องช้า คอยสังเกตความรู้สึกของจิตตามระยะที่เคลื่อนเข้าไปนั้นพร้อมกับอารมณ์ที่ให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้นไปด้วย แล้วหัดเข้าให้ไวขึ้นทุกทีทุกที จนสามารถเข้าได้ทันใจผ่านระยะรวดเร็ว เข้าถึงจุดสงบที่เราต้องการเข้าทันทีเช่นนี้ชื่อว่ามีอำนาจในการเข้าฌานที่ท่านเรียกว่า สมาปัจชนวสีคือการชำนาญในการเข้า ขั้นดำรงฌานให้ฝึกหัดดำรงฌาน โดยวิธีกำหนดใจดำรงอยู่ในฌานเพียงระยะสั้นๆให้ชำนาญดีเสียก่อน แล้วจึงกำหนดให้ยั้งอยู่นานยิ่งขึ้นทีละน้อยทีละน้อย จนสามารถดำรงฌานไว้ได้ตั้งหลายๆชั่วโมงตั้งวันจนถึง7 วัน เมื่อการกำหนดฌานเป็นไปตามที่กำหนดทุกครั้งไม่คลาดเคลื่อนแล้ว ชื่อว่าเป็นอำนาจในการดำรงฌานที่ท่านเรียกว่า อธิษฐานวสีคือชำนาญในการอธิษฐาน ขั้นออกฌานให้ฝึกหัดออกฌานโดยวิธีถอนจิตออกจากความสงบอย่างช้าๆก่อน คือพอดำรงอยู่ในฌานได้ตามกำหนดที่ตั้งใจไว้แล้วพึงนึกขึ้นว่าออกเท่านั้น จิตก็เริ่มไหวตัวและเคลื่อนออกจากจุดสงบที่เข้าไปยับยั้งอยู่นั้น พึงหัดเคลื่อนออกมาตามระยะโดยทำนองเข้าฌานที่กล่าวแล้วและพึงสังเกตความรู้สึกตามระยะนั้นๆไว้ด้วย จนมาถึงความรู้สึกอย่างปกติธรรมดาชื่อว่าออกฌานในครั้งต่อๆไปพึงหัดออกให้ว่องไวขึ้นทีละน้อยทีละน้อยจนถึงสามารถออกได้ทันทีที่นึกว่าออกคือพอนึกก็ออกได้ทันทีโดยไม่มีการกระเทือนต่อวิถีประสาทแต่ประการใด เช่นนี้ชื่อว่ามีอำนาจในการออกฌานที่ท่านเรียกว่าวุฒานวสีชำนาญในการออกฌาน ขั้นพิจารณาธรรมให้ฝึกหัดพิจารณาฌานโดยวิธีเมื่อถอยจิตออกจากฌานมาถึงขั้นความรู้สึกปกติธรรมดาแล้วแทนที่จะลุกโดยเร็วออกจากที่หรือหันไปสนใจเรื่องอื่น ก็ให้หันมาสนใจอยู่กับฌานอีกทีโดยนึกทบทวนดูลักษณะฌานพร้อมทั้งองค์ประกอบของฌานนั้นแต่ละลักษณะให้แจ่มใสขึ้นอีกครั้งโดยความสุขุมไม่รีบร้อน ครั้งต่อไปจึงหัดพิจารณาให้รวดเร็วขึ้นทีละน้อยทีละน้อยจนสามารถพอนึกก็ทราบทั่วไปในฌานทันทีเช่นนี้มีชื่อว่ามีอำนาจในการพิจารณาฌานที่ท่านเรียกว่า ปัจจเวกขณวสี ชำนาญในการพิจารณา ท่านพระเรวตะท่านมีความชำนาญคล่องแคล่วในวสีทั้ง5ประการดังที่กล่าวมาแล้ว คือการนึกการเข้าการหยุดการออกและการพิจารณาเหมือนนายช่างผู้มีความชำนาญในงานที่ตนกระทำอยู่ชั้นใดก็ฉันนั้น ท่านพระเรวตะมีชื่อเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ากังขาเรวตะ เหตุใดชื่อของท่านจึงมีคำว่ากังขาอยู่ข้างหน้า คือก่อนที่ท่านจะได้บรรลุอรหัตผลท่านชอบมีความเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับพระวินัยว่าของฉันของใช้สอยเหล่านี้เป็นของที่ถูกต้องตามพุทธบัญญัติหรือไม่ ถ้าหากท่านพิจารณาเห็นว่าเป็นของที่ถูกต้องตามพุทธบัญญัติบรรพชิตพึงบริโภคและใช้สอยได้ไม่ผิดพระวินัย ท่านจึงจะยอมฉันหรือใช้สอยของเหล่านั้น ความสงสัยของท่านจะมีอยู่เช่นนี้เป็นประจำจนเป็นที่กล่าวขานกันโดยทั่วไปในหมู่พระภิกษุทั้งหลาย ฉะนั้นคำว่ากังขาซึ่งแปลว่าสงสัยจึงถูกเรียกรวมเข้ากับชื่อเดิมของท่านว่ากังขาเรวตะ ซึ่งมีความหมายว่าพระเรวตะผู้ชอบสงสัย แต่พอท่านได้เป็นพระอรหันต์ท่านก็หมดความสงสัยเพราะกิเลสอันเป็นเหตุให้สงสัยนั้นได้สิ้นลงแล้ว แต่ถึงกระนั้นผู้คนก็มักจะเรียกท่านว่าพระกังขาเรวตะเหมือนเดิมด้วยความเคยชิน เมื่อท่านได้สิ้นความสงสัยซึ่งเคยมีมาตลอดกาลนานก็เกิดความเคารพต่อพระบรมศาสดาแห่งการแสดงธรรมของพระองค์ ช่วยให้ท่านสิ้นความกังขาและทำให้มีจิตสงบระงับ ท่านพระกังขาเรวตะเคยกล่าวสรรเสริญปัญญาของพระพุทธองค์ซึ่งท่านผู้รู้ได้แปลและร้อยกลองเอาไว้มีความว่า ขอให้สูดูปัญญาตถาคตเปรียบปรากฏดังดวงไฟในยามค่ำทรงกำจัดตัดสงสัยไฟกระทำทรงแนะนำพร่ำเป็นครูหมู่เวไนย จึงดำรงทรงพระนามตามเหตุผล ผู้อัคคะบุคคลพ้นวิสัยเพราะพาสัตว์ถึงสถานนิพพานชัยผู้อยู่ให้ไฟปัญญาดวงตาโลก ผู้ที่ยังไม่มีความเลื่อมใส เมื่อมาได้ฟังคำสรรเสริญนี้ก็ก่อให้เกิดความเลื่อมใส ส่วนผู้ที่มีความเลื่อมใสอยู่แล้วเมื่อได้มาฟังก็จะทำให้ความเลื่อมใสที่มีอยู่แล้วมีมากเป็นทวีคูณขึ้น และคำสรรเสริญนี้ก็เป็นการประกาศให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้สามารถตัดความสงสัยของเวไนยสัตว์ทั้งหลายได้การที่ท่านพระกังขาเรวตะได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะทางด้านการเจริญฌานนั้น ท่านกล่าวว่าเป็นเพราะได้เคยทำบุญกับพระปัทมุตตระพุทธเจ้า พร้อมกับพระอรหันตสาวกและได้เคยเปล่งวาจาปรารถนาเอตทัคคะทางด้านนี้เอาไว้ พระปัทมุตตระพุทธเจ้า ได้เล็งดูเหตุการณ์ในอนาคตด้วยพระญาณแล้วทรงทราบว่า ความตั้งใจของท่านเรวตะจะสำเร็จในสมัยพระศาสนาของพระโคดม ก็จึงได้เอื้อนเอ่ยเผยพุทธพยากรณ์ว่า เรวัตะจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศทางด้านการเจริญฌานในอีกแสนกัปข้างหน้าในยุคสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้า เมื่อท่านเรวัตะได้รับฟังพุทธพยากรณ์เช่นนี้ก็ให้รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นกำลังที่ความปรารถนาของตนจะสำเร็จ และนับตั้งแต่วันนั้นมาท่านก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญกุศลเรื่อยมาจบจนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต และด้วยผลแห่งบุญกุศลที่ตนได้ทำก็ได้น้อมนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในแดนกำเนิดของเทวดามนุษย์ตลอด100,000 กัปไม่ได้ไปเกิดในภูมิของฝ่ายทุคติเลย จวบจนกระทั่งได้มาถือกำเนิดในชาติสุดท้าย และได้เป็นพระอรหันต์ผู้เลิศในทางด้านการเจริญฌานที่มีนามว่ากังขาเรวตะนี่แหละ ท่านพระกังขาเรวตะนี้ถึงแม้ว่าท่านจะมีคุณความดีเป็นที่ปรากฏอย่างไรก็ตามแต่ในที่สุดชีวิตของท่านก็หาได้พ้นจากอำนาจแห่งมัจจุมารไปได้ไม่ ท่านจำต้องทอดทิ้งสังขารร่างกายอันไม่จีรังยั่งยืนนี้ไปเมื่อถึงวัยชราอันเป็นธรรมดาของสังขาร ไม่ว่าจะเป็นปุถุชนหรือไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ก็ย่อมจะประสบกับความแปรปรวนของสังขารเหมือนกันไม่ต่างกันในแง่นี้แต่จะแตกต่างกันในแง่ที่ว่า ปุถุชนที่มากด้วยความยึดมั่นเมื่อสังขารแปรปรวนก็ให้รู้สึกกระวนกระวายใจเพราะไม่ยอมรับว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งผิดกับพระอรหันต์ท่านหมดแล้วจากความยึดมั่นแม้สังขารจะแปรปรวนไปอย่างไร ใจท่านก็หาได้ทุกข์ร้อนไม่สามารถยิ้มรับกับสภาพที่เกิดขึ้นได้โดยที่ใจไม่เป็นทุกข์และเมื่อสังขารแตกสลายไปก็เป็นอันว่าภพชาติจบสิ้นกันเพียงนั้นเรื่องจะไปก่อภพก่อชาติใหม่จะไม่มีอีกแล้วสำหรับพระอรหันต์ เหมือนอย่างท่านพระกังขาเรวตเถระเมื่อท่านดับขันธ์เข้าสู่นิพพานไปแล้วสิ่งที่เหลือให้พวกเรารุ่นหลังได้จดจำก็เห็นจะได้แก่ ความสามารถทางด้านการเจริญฌานของท่าน